สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่ช่องขนมนะคะ วันนี้นะคะขอขนมของเรามีความภูมิใจนำเสนอนะคะ ก็คือข้าวเกรียบกุ้ง แล้วก็ข้าวเกรียบงา นะคะข้าวเกรียบกุ้งนี่ก็ยังหารับประทานได้ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ แต่คราวนี้แพ็กเกจมันก็จะจะแตกต่างกันไปนะคะ ส่วนข้าวเกรียบงานี่ก็ น่าจะหาได้น้อยแล้วนะ ไม่ค่อยมีทุกตลาดนะคะ ข้าวเกรียบงาถุงนี้ยี่สิบบาทนะคะข้าวเกรียบกุ้งก็ยี่สิบบาทนะคะ ก็ ข้าวเกรียบงานี่คลิปก่อนเรานำเสนอไปก็คือข้าวเกรียบว่าวนะคะ เราชิมข้าวเกรียบว่าวคราวนี้เราจะมาชิมข้าวเกรียบงานะคะ ข้าวเกรียบงา ข้าวเกรียบงายี่สิบบาทนี้ได้กี่แผ่นนะ ได้หกแผ่นหกแผ่นค่ะ นี่ เราชิมข้าวเกรียบงาก่อนนะคะ ข้าวเกรียบงาเขาก็จะมีขายแบบปิ้งแล้วก็ยังไม่ปิ้งนะคะยังไม่ปิ้งก็เอามาปิ้งเอง นี่ มันจะหอมความเป็นความมี มีงานะคะหอมแล้วก็คล้ายๆเขาน่าจะไม่รู้เขาใส่กะทิด้วยเปล่า ไม่แน่ใจนะคะอันนี้เราไม่รู้ส่วนผสมแต่ก็หอมนะคะ อือหือ ก็ อืม น่าจะมีกะทิด้วยเนาะไม่น่าจะ อืมมันหอมอ่ะหอมแป้งหอมงา กรอบอ่ะ รสมันวิ่งไม่ได้ดังเดี๋ยวเราจะชิมให้ฟัง ได้ยินไหมคะ กรอบ อืม อืมอร่อย กรอบอยู่ค่ะปิ้งก็ต้องปิ้งให้เป็นนะปิ้งไม่เป็นก็ไหม้ เหมือนข้าวเกรียบว่าวอะนะ ปิ้งไม่เป็นก็ปะก็ไหม้อะ กรอบมากเลยอะ อืมคิดว่าน่าจะได้ยินนะ กรอบมากเลยปิ้งได้อย่างเงี้ยสวยเลย อืม ข้าวเกรียบงานี่ก็เป็นข้าวเกรียบโบราณเหมือนอย่างหนึ่งกันนะคะ อืม เคยเห็นมีคนแก่เขาทำ เขาทำแบบว่ามันมีหม้อ แล้วก็ เอาแป้งอ่ะที่เราผสมงาผสมอะไรแล้วเนี่ยไปทาบนบนหม้อที่มีผ้ามุ้งขาวบางอ่ะ แล้วก็ปิดไว้ ฝาปิดไว้ แล้วก็เอาออกมาพึ่ง พึ่งแดดบางคนก็ ก็กินตอนที่แบบเอาออกจากหม้อแล้วก็กินได้เลยนะก็จะเป็นนิ่มๆๆล้างปากด้วย น้ำตาลสด เพื่อที่จะไปชิม ข้าวเกรียบกุ้งเดี๋ยวนะคะขอเอากรรไกรตัดแป๊บนึง เพื่อที่จะมาชิมข้าวเกรียบกุ้ง ข้าวเกรียบกุ้งอืม ก็อันนี้ทุกคนคิดว่าทุกคนคงจะได้ได้ทานกันบ่อยๆอ่ะ ก็ยังมีขายอยู่เยอะ นะคะ อืม ก่อนเราเราจะกินเราต้องเอาเอาปากเอาไปงับก่อน เคยไหมคะ มันจะเป็นปั๊บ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 ในปากเราอะ ลองดู อืม มันจะเป็นป๊บป๊บป๊บแป๊บที่ปากแล้วมันก็จะทำเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่ทำให้กินข้าวเกรียบไม่ร่วง งับเลยค่ะ อืม แล้วข้าวเกรียบจะไม่ร่วงลองดูนะคะใครที่ยังไม่เคยทำวิธีนี้ เราจะใช้วิธีนี้ประจำและจะทำให้ข้าวเกรียบไม่ร่วงไม่เลอะเทอะ อืม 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 ถ้าเกิดว่า เราจับแล้วเราก็กัดเงี้ยมันจะร่วงข้างล่างเป็นฝอยๆอืม อืม ก็อร่อยเป็นคนละแบบนะ ข้าวเกรียบสองอย่างเนี้ย ถามว่ากินเป็นข้าวเกรียบมันชื่อข้าวเกรียบมันข้าวเกรียบเหมือนกันแต่เวลา เวลาเรากินเข้าไปนะมันจะอร่อยเป็นคนละแบบเลย มันกินแบบเพลินมากเลย เนาะดูหนังอ่ะ อืมอร่อย เป็นอะไรที่กินเพลินๆแล้วก็มีน้ำ พอดีเรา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 กินน้ำอัดลมไม่ได้ บางคนก็มีน้ำอัดลมตั้งข้างๆโอ้ยกินเพลินดูทีวีดูอะไรไปเล่นเกมอะไรก็แล้วแต่ เรากินน้ำอัดลมไม่ได้เราก็เลยต้องกินน้ำตาลสด <laughs> โอเคคลิปข้าวเกรียบกุ้งกับข้าวเกรียบงานะคะนี่ข้าวเกรียบกุ้งแล้วก็ข้าวเกรียบงานี่ ประชันกันเลยนะคะ วี เอส เอ่อข้าวเกรียบกุ้ง วี เอส ข้าวเกรียบงา <laughs> เอาลองดูนะคะใครที่ยังไม่เคยชิมข้าวเกรียบงาคิดว่าข้าวเกรียบกุ้งคงจะมีคนได้ชิมกันกันทุกคนน่ะ แต่ข้าวเกรียบงาคิดว่าน่าจะยังไม่ค่อยบางคนอาจจะยังไม่เคยได้ชิมนะคะ โอเคนะคะก็คือคลิปสองคลิปชิมข้าวเกรียบสองอย่างนี้ก็คงต้องจบไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะคะและถ้าจะไม่พลาดคลิปหน้าของเรานะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าจะพยายามไปเยี่ยมทุกบ้านเลยนะคะบ้านไหนไปเยี่ยมช้าอย่าเพิ่งโกรธกันนะแต่จะพยายามไปทุกๆบ้านให้เหมือนกันเลยนะคะโอเคค่ะวันนี้จบกันแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ